พฤติกรรมการชูสามนิ้วจากภาพยนตร์เรื่อง Hunger Game กำลังเป็นพฤติกรรมที่แสดงออกทางการเมืองในขณะนี้นะครับ โดยนักวิชาการสื่อสารมวลชนเห็นว่าเป็นเพียงแค่พฤติกรรมเลียนแบบเท่านั้น ซึ่งสามารถทำได้อย่างเสรี แต่ต้องควรระวังว่าจะทำให้เกิดความวุ่นวายในสังคมได้ ติดตามได้กับรายงานของคุณณัฐวุฒิ กล่ำเจริญครับ
การชูสามนิ้วของกลุ่มนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเพื่อคัดค้านการรัฐประหารในระหว่างการลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลายเป็นกระแสอีกครั้งโดยเฉพาะในช่วงที่ภาพยนตร์ The Hunger Games Mockingjay Part หนึ่ง ซึ่งเป็นภาคสามกำลังเข้าฉายในประเทศไทยพอดีจนหลายคนกังวลว่าจะเกิดการเลียนแบบด้วยการชูสามนิ้วตามตัวละครในภาพยนตร์ในสถานที่ต่างๆเพื่อแสดงถึงสัญลักษณ์ทางการเมืองอย่างหนึ่งในมุมมองของนักวิชาการด้านสื่อสารมวลชนอย่างนางสาวสไลทิพย์จารุภูมิเห็นว่าเป็นเรื่องปกติที่คนชอบภาพยนตร์จะรู้สึกคล้อยตามและจินตนาการว่าเรื่องราวในภาพยนตร์ทั้งที่จริงแล้วแก่นแท้ของภาพยนตร์อาจไม่เป็นเช่นนั้นซึ่งเชื่อว่าพฤติกรรมในลักษณะนี้จะเกิดกับเพียงคนบางกลุ่มเท่านั้น
อาจารย์มองว่ามันมันมันเป็นเรื่องปกตินะที่จะเกิดการเลียนแบบไม่ว่าการเลียนแบบนั้นอะมันจะมาจากบุคคลที่ที่ประชาชนหรือนิสิตนักศึกษาเขาเห็นว่าเป็นไอดอลเนาะหรือไม่ว่ามันจะมาจากแบบของการหนังสือที่เขาอ่านหรือไม่ว่ามันจะมาจากแบบของหนังที่เขาดูค่ะซึ่งอาจารย์มองว่ามันมันเป็นเรื่องปกติที่จะเลียนแบบอ่ะมันมันไม่ได้นำไปสู่อะไรดังนั้นต้องทำความเข้าใจกับมันมากกว่าที่จะที่จะห้ามแบบ
นักวิชาการด้านสื่อสารมวลชนยังขอให้ผู้ที่จะแสดงในลักษณะเลียนแบบท่าทางในภาพยนตร์ได้ไตร่ตรองถึงบริบทของประเทศไทยที่เกิดขึ้นซึ่งมีความแตกต่างกับภาพยนตร์เป็นอย่างมากและการเคลื่อนไหวโดยไม่เข้าใจแก่นแท้ของสิ่งที่เกิดขึ้นอาจทำให้สังคมเกิดความเข้าใจผิดได้
ก็คงถ้าถ้าใครที่ต้องการการเลียนแบบหรือต้องการปลุกเร้าบางอย่างหรือทำแคมเปญปลุกเร้าบางอย่างนี่อันนี้เตือนแบบคือตรงๆต้องต้องศึกษาตัวกฎกติกาว่ามันมีช่องให้ทำได้มากน้อยแค่ไหนยังไงก็ตามเราเราเราก็ยังมีที่จะแสดงความคิดเห็นเนาะเอ่อของเราเนี่ยเพียงแต่ช่วงนี้ค่ะมันจะต้องเอ่อไม่เกินกฎไม่เกินกติกาของเขาของการชุมนุมของอะไรเนี่ยอยากให้ศึกษาระเบียบตรงนี้
สอดคล้องกับมุมมองของนักวิจารณ์ภาพยนตร์อย่างนายนันทขว้างศรีระสุนทรที่อยากให้ทุกคนย้อนกลับไปดูเนื้อหาของภาพยนตร์ที่แท้จริงตั้งแต่ภาพแรกว่าแท้จริงแล้วภาพยนตร์ต้องการสื่อสารให้สังคมเข้าใจถึงการยอมรับบทบาทของสตรีที่เป็นผู้นำมากขึ้นแม้เนื้อหาในเรื่องอาจมีเรื่องของการเรียกร้องอิสรภาพแต่ถือว่าเป็นความแตกต่างกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทย จึงอยากให้ผู้ที่ได้รับชมภาพยนตร์ด้วยความบันเทิง มากกว่าการนำมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ซึ่งนั่นคือจินตนาการที่เราในฐานะผู้ชมเป็นคนปรุงแต่ง และหากย้อนดูความหมายของการชูนิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนางแล้ว ไม่ได้หมายถึงการเรียกร้องทางการเมือง แต่หมายถึงการชื่นชม ขอบคุณ และการจากลา